สวัสดีครับไลฟ์พี่ชัยจะมา coaching ในหัวข้อ มีความสุขยาก เพราะสูญเสียความเป็นมนุษย์ไง เข้าใจไหม <laughs> หลายคนแบบว่าไม่เข้าใจมากเลยที่พี่ชัยพูดเนี่ยคือมาโม้หรือเปล่าโอ้ยเหมือนเป็นมนุษย์ก็เกิดมาก็มีความสุขอยู่แล้วอะไรเงี้ยทำไมหนูบอกว่าหนูรู้สึกว่ามันทุกข์จังเลยมันยากจังเลยเป็นมนุษย์อยู่เครียดจังเลยอะไรเงี้ย <laughs> ทำไมโอ้ยมันขัดจากความรู้สึกของหนูจังอะไรเงี้ย ก็อย่างนี้ไงเดี๋ยวพี่ชัยจะเล่าให้ฟังนะ ลองจินตนาการนึกถึงตอนที่เราแบบว่าเป็นเด็กๆสิเราเกิดมาเป็นมนุษย์ความเป็นมนุษย์เรายังสมบูรณ์ดีอยู่อ่ะ เรามีความสุขง่ายไหมมันง่ายมากเลยบางทีแบบพี่ชัยก็มีความสุขง่ายๆกับแค่แบบว่า อะไรเล่นไปกับแบบพื้นดินขีดเขียนบนพื้นดินเล่นก็มีความสุขคนอยู่คนเดียวได้อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยมันง่ายมากความสุขของมนุษย์มันง่ายมากอย่างเงี้ยไม่ว่าเราจะเอาหยิบเอาอะไรมาเล่นมาวาดภาพเล่นหรือว่าร้องเพลงเล่นแค่นี้ก็มีความสุขแล้วทำไมมนุษย์มีความสุขง่ายจังเพราะว่ามนุษย์อยู่ในสุคติภูมิอย่างที่พี่ชัยเคยบอกในโพสต์ที่แล้วนะ แต่ทีนี้ พี่ชัยก็บอกอีกว่าในคนที่แบบว่ามีความทุกข์เยอะมีความเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสาเหตุก็คือสูญเสียความเป็นมนุษย์นะ รู้ไหม ใช้คำว่าเสียผู้เสียคนง่ายที่สุดนะเคยเห็นคนที่แบบว่าผิดหวังในชีวิตชีวิตมันไม่เป็นอย่างหวังเว้ยอยากจะสร้างให้ชีวิตมันดีครอบครัวมันดีมันไม่เป็นอย่างหวังเว้ย จนเครียดกินเหล้าจนเครียดกินเหล้าเว้ยอันนี้นึกออกไหม นึกออกปะเห็นภาพนี้ไหมน้อง นี่คือตัวอย่างที่บอกได้ชัดเจนว่าเสียผู้เสียคนสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปแล้วทำให้ไม่มีความสุขเหมือนก่อนมีความทุกข์เยอะขึ้นนึกออกป่ะมีความสุขได้ยากขึ้นนึกออกป่ะแล้วก็เข้าสู่ในวังวนจนเครียดกินเหล้านึกออกป่ะจนเครียดกินเหล้าวนๆอย่างเงี้ยเหมือนในโฆษณาน่ะ ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นนะมีสติเร็วนะถ้าเมื่อใดเรารู้สึกว่ามันเครียดจังเลยมันทุกข์จังเลยชีวิตมันทำไมยากลำบากทุกข์เครียดจังเป็นมนุษย์มันยากจังเลยเนี่ยมีสติเร็วๆนะสำรวจความเป็นมนุษย์ในตัวเรานะถ้าความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยยังสมบูรณ์ดีอยู่นะมันจะสุขง่ายๆมากเลยพี่ชัยบอกเลยนะอย่างเช่นบางวันนะพี่ชัยร้อนร้อนจังเลยอย่างเงี้ยแล้วก็มาร้องเพลงไว้ร้องเพลงเหงื่อแบบท่วมตัวเหงื่ออาบเหงื่อต่างน้ำจริงๆเลยนะไหลมาแบบเหมือนกับอาบน้ำเลยอ่ะนะแล้วพี่ชัยก็ไปอาบน้ำ โอ้มีความสุขมากโล่งสบายมากเลยโอ้โหแบบเหงื่อเป็นยาวิเศษมากเลยนะพอเราร้องเพลงหรือทำอะไรแล้วแต่ละได้เหงื่อนะโอ้โหเหมือนเกิดใหม่เหมือนร่างกายได้ร่างกายใหม่เลยอะ <laughs> พอเหงื่อออกเท่านั้นแบบโอ้โหแบบนะใหม่เลยทุกอย่างเฟรชมากเลยนะโอเคนะฝรั่งก็ชอบเป็นอย่างนี้นะชอบประเทศไทยร้อนๆเพราะว่าไม่ต้องออกกำลังกายบ้างไม่ต้องวิ่งเป็นชั่วโมงเหงื่อก็ออกให้แล้วเนี่ยไหมเป็นมนุษย์มีความสุขง่ายมากเลยแค่เหงื่อออกไปทำงานเหงื่อออกก็มีความสุขอาบน้ำมีความสุขแล้วอะไรเงี้ยนะเชื่อพี่ชัยสิเชื่อมั่นในความเป็นมนุษย์นะ แต่หลายๆคนน่ะที่เขาไม่ได้อย่างนี้เพราะว่าสังขารเขายังมีความเป็นคนอยู่ก็จริงแต่ความเป็นมนุษย์ในตัวเขามันลดลงไปเยอะๆเขาก็เลยต้องจ่ายเงินทุ่มเยอะๆฉันอยากมีความสุขทำไงฮะจ่ายเงินเปเข้าไปสิเปผู้ชายเจเปผู้หญิงเข้าไปสิอย่างเงี้ย เลี้ยงน้องๆเข้าไปสิเลี้ยงเป็นป๋าเปเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรก็ไม่รู้ทุกอย่างอะอยากจะได้ความสุขก็เปเปเปตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องไปทำงานหนักๆหาเงินเยอะๆเพื่อมาเปเปแล้วซื้อความสุขอะไรเงี้ยเนี่ยคือกำลังจะบอกว่า สาเหตุเพราะเราสูญเสียความเป็นมนุษย์ทำให้เราไม่มีความสุขเหมือนก่อนนะถ้าความเป็นมนุษย์ยังสมบูรณ์อยู่นะเราจะมีความสุขได้อย่างเรียบๆง่ายๆเหมือนแบบเด็กธรรมดาเหมือนชาวบ้านชาวช่องเหมือนชาวที่อยู่กับท้องไร่ท้องนามีความสุขกับการจับปูจับปลาแค่นั้นเองนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ